อยู่ในตัวแล้วเหรอฮะ
ที่จะมีเขาเรียกว่ามะเร็ง
หลังจากได้รับรางวัลจากยูเนสโกที่ยกให้กรุงเทพเป็นเมืองแห่งการอ่าน
มะเร็งที่อยากจะเป็นมะเร็งอยู่ในตัวแล้ว
กรุงเทพมหานครก็เดินหน้าเรื่องหนังสือและการอ่านเต็มที่เลยค่ะ
ไอ้ที่เขาได้ยินเขาก็พูดกัน
ซึ่งการจะทำให้แผนดังกล่าวบรรลุและประสบความสำเร็จได้นั้น ทางกรุงเทพมหานครเขาก็เตรียมแผนเพิ่มจำนวนห้องสมุด รวมถึงจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการอ่านตลอดปี ให้กับนักอ่านหน้าใหม่และหน้าเก่าทุกกลุ่มวัยเลยค่ะ ซึ่งหนึ่งในกิจกรรมที่กรุงเทพมหานครได้จัดเพื่อขยายกลุ่มผู้อ่านให้เพิ่มมากขึ้น โดยการดึงเหล่าคนดังแทบทุกวงการมาเป็น Reading Brand Ambassador หรือทูตนักอ่านที่จะเป็นตัวแทนในการเชิญชวน และเป็นแบบอย่างที่ดีในการอ่านให้กับคนทุกกลุ่มวัย ไม่ว่าจะเป็นท่านพระมหาวุฒิชัย วชิระเมธี หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร พิธีกรคนเก่งวูดดี้วุฒิธรมิลินทจินดา ปอเปี๊ยะแพรการ นักเขียนนวนิยายภาษาอังกฤษคนแรกของไทย น้องเดี่ยวผู้ชนะเกมทศกัณฐ์เด็ก และทรายเจริญปุระที่วันนี้มาเป็นตัวแทน Reading Brand Ambassador คนอื่นๆ มาพูดถึงสิ่งที่ได้จากการอ่าน และการมารับหน้าที่ทูตการอ่านในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะปิงก็อยู่ กับอีกหนึ่งนะคะในทั้งหมดของ Reading Brand Ambassador นะคะของ บี เอ็ม เอ นะคะ สวัสดีค่ะพี่ทราย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหจากพี่ทรายเนี่ยเราจะเห็นหลายบทบาทเลย นักเขียนนักอ่าน รวมถึงนักแสดงอ่ะนักร้อง
นักร้องก็ทำเรียกว่าทำมาเกือบหมดแล้วนะ <laughs> ใช่ทำมาเกือบหมดแล้ว
ทำไมมากันหมดแล้ว อ่ะ ขอพูดถึงบทบาทนักเขียนและนักอ่านก่อนความมีเสน่ห์ของนักเขียนและนักอ่าน
ค่ะ
มันมันมีอะไรบ้างคะ
มัน จริงๆแล้วถ้าเราไม่อ่านเราก็เขียนไม่ได้ค่ะมันมันมีความเกี่ยวข้องอะไรกันอยู่เพราะว่าการที่เราจะเขียนอะไรออกมาแต่ละทีมันก็ต้องมีข้อมูลใช่ไหมอย่างน้อยที่สุดต่อให้ไม่ได้เขียนเรื่องที่เป็นจากแรงบันดาลใจเนี่ยเราก็ต้องมีข้อมูลอ้างอิงเวลาจะเขียนอะไรถึงใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าต่อให้ว่าเป็นเรื่องที่เราแต่งจากจินตนาการเนี่ยมันก็จะมาจากการสะสมเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่ได้มาจากการอ่านเหมือนกัน
ค่ะ อืมอ่ะต่อยอดอีกนิดนึงค่ะ แล้วเรื่องของการอ่านเนี่ยเราอ่านมาเยอะเนี่ย การอ่านให้อะไรกับเราบ้างคะพี่ทราย
จริงๆแล้วเราพูดบ่อยเราพูดไว้บ่อยๆเหมือนกันนะคะว่านอกจากพ่อแม่แล้วเนี่ยหนังสือเนี่ยเป็นคนเลี้ยงเรามาก็คือว่ามันสร้างสร้างนิสัยสร้างสร้างวิธีคิดสร้างความเป็นเราอย่างเงี้ยอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ค่ะคือเราไม่ได้บอกว่าความเป็นความเป็นคนอย่างทรายมันจะดีหรือไม่ดีหรือว่าใครที่อ่านหนังสือแล้วจะต้องเป็นคนอย่างเราอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้จำเป็นมันขึ้นอยู่กับว่า สิ่งที่เราได้จากการอ่านในการอ่านของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนึกออกไหมเราจะ
ค่ะ
วิเคราะห์อะไรมันออกมาได้ไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าเชื่อว่าคนที่ขยันอ่านหนังสือ มันจะมีความ มันจะมีเรื่องราวอะไรอยู่ในตัวมันจะไม่ว่างมันจะไม่แบบอยู่ๆก็แบบว่า เราเราจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างผ่านโลกของหนังสือเหมือนกันโดยที่เราไม่ได้จำเป็นจะต้องไปลองเองทุกๆอย่างอะค่ะ
อ่า
ซึ่งวันนี้พี่ทรายเจริญปุระก็ได้แนะนำวิธีการอ่านหนังสือตามแบบฉบับ Reading Brand Ambassador ให้กับคนที่มีปัญหาในเรื่องการอ่าน และคนที่กำลังเริ่มต้นการอ่านมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ส่วนตัวเลยนะคะ คือแบบว่าปิ๊งเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือมากเลยค่ะ
อืม
แล้วเวลาจะอ่านทีเนี่ยปิ๊งจะต้องแบบว่าโอเคปิ๊งจะต้องกินก่อนฟังเพลงก่อน
เราตั้งข้อแม้ไง
แสงหมอก <laughs>
เราไปตั้งข้อแม้ให้กับตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าใช่ไหม
จะบอกว่าเพื่อนหลายคนกับรุ่นน้องหลายคนก็เป็นแบบนี้ค่ะ
มีปัญหาแบบนี้ใช่ไหมคะ
พี่ทรายมีข้อแนะนำหรือว่าเริ่มต้นสำหรับนักอ่านที่เป็นแบบปิ๊งหรือแบบคนอื่นๆไหมคะ
คืองี้ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ไม่ชอบอ่านที่ที่พยายามจะมาอ่านตอนโตๆแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคชีวิตเหลือเกินเนี่ยเป็นเพราะว่ารู้สึกว่าหนังสือมีแต่ตัวหนังสือเป็นพืชพืชไม่สนุกใช่ไหมเพราะว่าเราอ่านจากหนังสือเรียนมาอ่านตำราอ่านเลคเชอร์
ค่ะ ค่ะ อืม เพราะว่าเรา ใช่
ซึ่ง ลืมความรู้สึกนั้นไปก่อนอันนี้เราไม่ได้ไปสอบแล้วเราโลกของเราโลกโลกในวัยในยุคปัจจุบันคนทำงานเราเราไม่ต้องไปสอบอะไรอีกแล้วนะคะสองเลือกหนังสือที่ชอบอย่าเลือกหนังสือแนะนำ
อืม
คือเวลาไปร้านไปตามอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหนังสือแนะนำหนังสือ ขายดี best seller super hit ใครๆก็แนะนำให้อ่าน อย่าไปเชื่อเขา เงินเราเราเป็นคนซื้อ <laughs> เราเลือกแบบที่เราชอบเลือกหนังสือที่สนุกค่ะไม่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 จำเป็นว่ามันจะต้องฮิตหรือว่ามันจะต้องแบบอุ้ยใครๆเขาก็อ่านกันไม่อ่านแล้วเชยไม่เป็นไรเชยก็ได้แต่ว่าเราก็ได้อ่านอะไรที่สนุกแล้วก็เป็นตัวเรานะคะ
ค่ะ
นักอ่านหน้าเก่าหรือนักอ่านหน้าใหม่สามารถไปติดตามเรื่องการอ่านหนังสือดีๆ กิจกรรมโดนๆ และข้อแนะนำดีๆ เกี่ยวกับการอ่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกรีดฟอร์ไลฟ์ ดอท คอม ก่อนจะทิ้งท้ายงานสัปดาห์หนังสือกันไป ก็อย่าลืมนำข้อแนะนำของ Reading Brand Ambassador ทรายเจริญปุระคนนี้ไปใช้ได้นะคะ โดยการเลือกหนังสือที่ชอบ และอย่ารีรอโอกาสที่จะอ่าน เพราะหนังสือสอนอะไรเราได้มากกว่าที่คิดค่ะ
เพชรอ่านแล้วเราต้องไปหาข้อมูลต่อไหมเราต้องอ่านหลายๆเล่มเพื่อเอามาตัดสินใจหรือเปล่าหรือว่าอะไร